สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาปู่ สามแปด จะพามาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะแนวทางของปู่หลุดนะคะผู้ชม แนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งนำกัน ปู่จะเดินแนวทางให้ตัวใด ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน เพื่อได้โชคได้หมานนะคะผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วนะคะ ไปรับชมรับฟังกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อืม เจริญพร
ครับ
สาธุค่ะปู่
สาธุครับผม อากาศเย็นอากาศหนาวนะปูเนาะ
เย็นแล้วเย็นแล้ว
อากาศเย็นแล้วท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ สามแปด นะครับผม พามารับชมครับ งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะครับ มาแต่หลักหน่วยหลักหน่วยล่างมาเจ็ดนะครับอ่าหลักหน่วยล่างมาเจ็ด
จับบ่ติดบอกมันเป็น
หลักสิบหลักสิบประมาณนะปูเนาะ
มาอยู่ที่ตัว
สี่ตัวมาอยู่มาปู
มาอยู่แต่ว่าเห็นผู้จับบ่
โอ
โอ้เขาบ่
้ ชุดสี่ตัว เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่ถ้าจับถ้าจับนี่ชุดเต็มสี่ตัวปูนี่ก็มาอยู่ อ่า
นี่
โอ้นี่พี่น้องนี่ศูนย์หนึ่งสามสี่
มันได้ตัวเก่ามันได้ตัวเก่าบัดนี้ก็
เนี่ยอันนี้อันงวดเมื่อกี้มันน้องปู
เออนี่นี่
ศูนย์หนึ่งสามสี่นี่พี่น้องถ้าชุดเต็มปูเนี่ย
นี่นี่รับหน่วย
บ่าวเทา
รับหน่วย
บ่าวเทาไอ้ปูให้ให้เน้นแค่ศูนย์กับหนึ่งเนาะปูเนาะนี่ถ้าชุดเต็มสี่ตัวมาอยู่พี่น้อง
บ่ทันพีเสียหรอกบ่ทันพีเสียหรอก
หลักหน่วยหกเจ็ดแปดนี่ถ้าถ้าชุดเต็มพี่น้อง
นี่นี่
อืมแล้วงวดนี้เดี๋ยวปู
นี่งอนตัวเก่าเลยตัวเก่า
ศูนย์หนึ่งสามสี่
เออนี่รับหน่วยมัน
หลักหน่วยมีตัวใดเนี่ยปู
หนึ่งสี่หกเจ็ด
หนึ่งสี่หกเจ็ด
เออตัวนี้ก็คือกันอันนี้
หนึ่งสี่หกเจ็ด
อันนี้ก็เจ็ดศูนย์สองสามเห็นบ่
โอ้ชุดเต็มนะปูเนาะแต่ว่าถ้าเน้นเน้นเน้นตัวใดปูหลักสิบล่าง
มันถึงบ่บ่ ปูปูมักหนึ่งเลยมันมันส่วนหนึ่งเลย
ครับ
ส่วนหนึ่งนี่ก็หนึ่ง
ตาปูคือวงสามกับสี่
นี่ก็นี่ก็สามก็ที่หวาน
ครับ
ก็มักอยู่แต่ว่ายังร่องไว้ว่าปูมักหนึ่งอยู่
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ชนหนึ่ง
นี่ตัวนี้ก็มาหนึ่ง
อ่า
ตัวตัวเดียวก็หนึ่ง
แล้วก็หลักหลักหน่วย
ก็หนึ่งลักหนึ่งก็หนึ่ง
หนึ่งสี่หกเจ็ด
เออ
เอาคือจะได้คือได้ตกเก่าปู
นี่แหละนี่ได้ตัวเก่าดีกว่านี่ได้ตัวเก่า
ครับ พี่น้อง หลักสิบล่างศูนย์หนึ่งสามสี่หลักหน่วยล่างหนึ่งสี่หกเจ็ด
เออนี่ได้นี่
ครับผม
มักหนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่สิ
ปูไอ้ละลงสี่โตได้บ่หลักสิบปู
เออที่ลงที่ตัวเราให้ก็เจ้าประกอบเอาผู้มัก
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่
เออหลักหน่วยก็หนึ่งสี่หกเจ็ด
หนึ่งสี่หกเจ็ด ลูกสาวปูท่านผู้ชม เด่นกับแม่นได้อพี่น้องเด้อดาบเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเพิ่นเจ็ดพี่น้องให้หนึ่งเจ็ดความฝันปูปูฝันว่าได้ไปหน้านะครับออกสี่หานะปูเนาะลักกิโลที่กิโลที่สิบหาความฝันปูพี่น้องว่าเขาพี่น้องว่าเขานะครับผม
มาขอไป ฝันบ่คิวกันมา
เออฝันปูว่าโอ้โดนโดนจังฝันดอกอ่าศูนย์หนึ่งสามสี่ถ้าลักสิบเน้นตัวใดล่ะปูลักสิบล่างมาคักๆเน้นหนึ่งอีก
ปู ปูมักหนึ่งเลยนะ เออหนึ่งอีกแล้ว
อื มหลักหน่วยหลักหน่วยล่างหนึ่งสี่หกเจ็ด
แม่น
เน้นคู่ใดล่ะปูชุดล่างมาคู่ใดปู
ปูมักหนึ่งเจ็ดเลย
มักหนึ่งเจ็ดติปูจับให้จะคู่ปูชุดล่างนี่จับให้
นั่น
เอฟ ซี จะคู่จับให้ตัวใดเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเท่านี้ละ
ครับ
นะเจอละ
จะจับคู่ใดให้ เอฟ ซี ปูฐานหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
นี่จะหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดไปสินะ
ครับหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
นั่น
ครับเน้นคักๆคู่ใดละปูจับคู่ใดเนี่ย
หนึ่งเจ็ดนี่แหละ
เน้นหนึ่งเจ็ดชุดล่างอืมชุดบนเดี๋ยวปู
บนก็บนห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกห้าเจ็ดนี่นะ
ห้าหกห้าเจ็ด
นั่น
ครับชุดบนห้าหกห้าเจ็ดมีหลักสิบหลักหน่วยว่าปูชุดบน
นี่
ครับ
นี่ชุดนี้ชุดชุดนี้มันถึง
อ่าเอา อ่าเอาชุดบนปูเปลี่ยนให้ไหม
อ่า
อ่าชุดนี้
ชุดนี้มาสองมาสองตัวบน
ครับอันนี้คือหลักใดปูได้ปักหลักบ่
บ่บ่มีปักหลักที่ตัวมาสองตัวอยู่นี่
สี่ตัวมาสองตัวชุดบน
นี่เด้เออนี่เด้บ้างหันนี่
โอ้สี่ตัวมาสองตัว
เออ
อันนี้สูตรไหมนะปูเนาะ
เออตรงไหน
งวดนี้จะให้เป็นสูตรสี่ตัวมาสองตัวบน
เออเออนี่
สามสี่เอ้ยสี่ห้าหกเจ็ด
เออนี่เดี๋ยวมันส้นหานส้นหาน
สี่ตัวนี้ ชนกันที่หา
เออนี่ตัวนี้ก็ยาวนี่สองตัวมาตัวเอื้อนว่างก็มาหานี่
อันนี้สองตัวมาตัว อันนี้สองตัวมาตัวอันนี้สี่ตัวมาสองตัว
เออ
อืมปูคือประจับใส่กันเป็นห้าตัวเลยห้าตัวมาสองตัวตามคนละสูตรมาปู
คนละสูตร
อ่า
เบียนนี้มาสองตัวแล้วเบียนนี้
สี่ห้าหกเจ็ด
เนี่ย
ชุดบนมันมาปู
เออสูตรบน
จับให้คู่ใดปู
ปูก็มักนี่แหละหาหกหาเจ็ดนี่แหละ
หาหกหาเจ็ดแค่นั้น
เออตัวนี้แหละ
อ่าชนกันที่หาเนาะปูเนาะ
เออส่วนกันที่หา
อ่าเอาท่านผู้ชมสี่ตัวมาสองตัวชุดบนปูจะให้สูตรนี้ปูจะให้สูตรนี้ได้พี่น้องหรือผู้ใดมักสองตัวมาตัวชุดบนหนึ่งกับหานะครับอันนี้หนึ่งกับหาสองตัวมาตัว
นี่บ้างฮะ นี่สองตัวมาตัวนี้
ชนกันที่หาปูจับให้หาหกหาเจ็ด
ปูปูเอามาไว้นี่ว่ามันมันไล่ใส่กันง่ายบ้าน
ครับ
สูตรนี่บ้านี่เลย
จับจับให้คู่ใดในปูนี่
นี่พวกก็ห้าหกห้าเจ็ดเท่านี้แหละ
เน้นคู่ใดปู
ห้าเจ็ด
เน้นหาเจ็ดเลยหาหกกับหาเจ็ด
มัน
โอ้สี่ห้าหกเอาชุดบนพี่น้องปูจะให้เป็นเป็นสูตรใหม่ได้พี่น้องเด้อสี่ตัวมาสองตัวกับสองตัวมาตัวชนกันที่ห้านะครับอ่า เอาเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะผม
จุดปัด
อันนี้สูตรได้กับปู
นี่จุดสองตัวหันปูเอายับเลย
อ๋อสูตรสองตัว
เออนี่
สองตัวมาตัว
พี่พี่พี่บ่ทัน
โอ้เดินเดินยาวพี่น้อง
พี่พี่ เงาเงานี่
ครับ
พี่ฮอดพี่ตั้งไม่นี่
งวดนี้ได้หนึ่งกับหา
เออคือเก่านี่
อ่าเอาท่านผู้ชมอันนี้ผู้ใดมักสองตัวมาตัว
นี่นี่กับหา นี่ว่าสองตัวมาตัว บ่พี่จะเทียดอกนี่สองตัวมาตัวนี่
ครับปูครับ
นี่ว่าหันนี่
อ่า
มาหานี่กันนี่เก้าสามออกเก้าเห็นบ่
ครับ ครับปู
สอง
เอาท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด้อนะครับ เอฟซี พ่อใหญ่
พี่พี่จะพี่บ้าพี่
แม่ใหญ่
พี่ลักทิพมันบ่ทันพี่จะเสียได้เนี่ยลักทิพลักหน่วย
ครับ อ่า ครับปู
นี่ลักทิพลักหน่วย
ครับ เอา นะครับท่านผู้ชมปูสามแปดนะครับ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือบ่เทาว่าเบิ่งซื่อๆนะครับท่านผู้ชมงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีท่านผู้ชม นะครับเป็นแนวทาง นะครับสี่ตัวมาสองตัวบนพี่น้องปูให้สูตรใหม่ได้อชุดบนได้อพี่น้องเด้อสี่ตัวมาสองตัวสี่ห้าหกเจ็ดนะครับปูจับให้ ห้าหกกับห้าเจ็ด นะครับหรือผู้ใดมักได้นี่สี่หกสี่เจ็ดก็จับเอา
จับเอาได้
นะครับแล้วก็อีกสูตรสองตัวมาตัวหนึ่งกับห้าชนกันที่ห้าพี่น้อง นะครับชนกันที่ห้าปูก็ได้จับนี่แหละเน้นห้าหกห้าเจ็ด นะครับหลักสิบล่างพี่น้องชุดเต็มหลักสิบล่างสี่ตัวศูนย์หนึ่งสามสี่หลักหน่วยล่างสี่ตัวหนึ่งสี่หกเจ็ดงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี เพิ่นกวาอยู่ชุดเต็มหลักสิบหลักหน่วยปูนี่ถ้าจับ เข่าเนาะปูเนาะ
บ่พี่จะเสียหรอก
อ่า
ของเขา
ถ้าชุดเต็มพี่น้องเข่าสามเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ชุดเต็ม เพราะว่างวดที่ผ่านมาปูจับมาให้แค่ ศูนย์กับหนึ่ง นะครับ
อันนี้อันนี้สูตรนี้ง่ายๆหรอกนี่สูตรง่ายๆเรื่องนี้เรื่องสูตรง่ายๆ
อ่า อ่าอันนี้สี่ตัวมาสองตัวนะปูเนาะ
สี่ตัวมันสองตัว
ผู้ใดมักสี่หกสี่เจ็ดก็จับใส่เอาแต่ว่าปูเน้นห้าหกห้าเจ็ด
นี่ นี่ยะนี่
ครับ
หลักหลักหมื่นนี่
ครับ
บวก หน่วยล่างเจ็ด
ครับ อ่า
บวกสองคงที่
ครับ
นี่นับ
อ่า
นับต่อกันหมด
ครับปู
ได้สี่ห้า
หก อ่าเอาปูบอกสูตรพร้อมท่านผู้ชม
เนี่ย
ครับ
หลักหมื่น
ครับ
หน่วยล่าง บวกสองคงที่ใส่นี่
ครับ
นับต่อกันหมด
ครับ อ่า
นับต่อกันหมด
อันนี้เป็นสูตรสี่ตัวมาสองตัวนะปูนะ
สี่ตัวมาสองตัวนี่นี่ถือมาหันเมืองดูให้เด้อ
ครับผม
นี่สองตัวมา
อันนี้สูตรสองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
สองตัวมาตัว
เงาเนี่ยกระดานนี่
อ่าเอาท่านผู้ชมอันนี้สูตรสูตรใหม่นะพี่น้องนะปูให้ชุดบน
นี่ ชุดบนเรื่องนี้เด้อ
ครับผม ครับ
นี่สองตัวมาตัวสัตว์เพียเสียดอกสูตรนี่
ครับ
หนึ่งก็หาอีกหมดนี่ก็ได้
ครับ เอาบาทนี้ปูเดี๋ยวเบิ้งให้ เอฟ ซีอ่าท่านผู้ชมนี่
นี่ได้ตัวเก่า
นะครับ เอฟ ซี เพิ่นมาอยู่ถ่ายชุดเต็มปูหลักสิบล่างนะครับงวดที่ผ่านมาปูจับแต่ศูนย์กับหนึ่งมานะครับศูนย์หนึ่งสามสี่พี่น้องถ่ายชุดเต็ม นะครับ หลักหน่วย
นี่นี่นี่หลักหน่วย
อ่าแต่ว่าไอ้งวดที่ผ่านมาเบาเถาลงหกเจ็ดแปดถ่ายจับใส่กับเขาอยู่พี่น้องสามเจ็ดเนี่ย นะครับแต่ว่าปูปูเด่นให้คือศูนย์กับหนึ่งเบาเถาก็เลยให้ลงให้
บอกเลย
เอฟ ซี ศูนย์กับหนึ่งหกเจ็ดแปดหลักหน่วย
นี่นี่สามตัวมันก็มีไม่ใช่กันเลยบ้านเดียวสองตัวนึงมีตัวนี้
อ่า ครับ
ส้นหนึ่ง
ชนกันที่หนึ่ง
อ่า
ชุดเต็มคือหลักสิบล่างศูนย์หนึ่งสามสี่ หลักหน่วยล่างหนึ่งสี่ หกเจ็ดอันนี้เขียนผิดปะปูได้เขียนไหม
มันมันเลขหนึ่งคือเก่าน่ะแต่มันบ่ออกมันกูเลยซ้ำอีกมันไป
เลขหนึ่ง หนึ่งสี่หกเจ็ดท่านผู้ชมเอานะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับชุดบนพี่น้องนะครับสองสูตรนะครับสี่ตัวมาสองตัวกับสองตัวมาตัวนะครับสี่ตัวมาสองตัวสี่ห้าหกเจ็ดปูจับให้ห้าหกห้าเจ็ดนะครับสองตัวมาตัวหนึ่งกับห้าอ่าตรงกันที่ห้า นะครับปูเน้นหาเจ็ดชุดบนนะครับหลักสิบล่างชุดเต็มศูนย์หนึ่งสามสี่ หน่วยล่างหนึ่งสี่หกเจ็ดครับปูเน้นให้สองคูไปหาหยิบจับลอตเตอรี่หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดปะปู
เนี่ย
อ่าถ้าชุดเต็มพี่น้องจะได้ จะได้ สิบหกคู่สิบหกชุดพี่น้องจับเอาแต่ว่าปูจับให้แค่นี้หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ด
จะบอกเรา
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม อ่าบ้าวเท่ากับขอบคุณขอบคุณปูครับ
เออเจริญพรเด้อช่วงนี้นี่ปู่บอกสูตรพร้อมเด้อสูตรนี่สูตรมาสองตัวนี่
ครับ ครับ ครับปู
นี่หลักหมื่นนี่
ครับ
หลักหน่วยล่าง บวกสองคงที่
ครับ
คุกเทียเด้อสองคง
ครับ
สองบวกสองคงที่ นี่นี่นี่
ครับ
ตัวนี้ก็สี่ตัวนี้ก็เจ็ดเอาสองมาใส่นี่มันก็ได้สี่ห้าหกเจ็ดหลดนี่
ครับ
ทุกงวด นี่หน่วยล่างหน่วยล่างบวกสองคงที่หลดนี่สี่นี่
สี่บวกเจ็ด
บวกเจ็ดนี่
ได้สิบ
หน่วยล่างหน่วยล่างนี่นี่
ได้สิบเอ็ดบ่ปู
สี่กับเจ็ดเป็นสิบเอ็ดกับสองนี่
เป็นสิบสาม
กับสองสิบเอ็ดกับสองเป็นสิบสาม
สิบสามนี่ปู
สิบสี่
บ่มันสิบสี่นี่ปู
สี่
สาธุนะครับผม เอ่อ บ่าวเฒ่า เอ่อขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องนะครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนนะไปโชคให้หมานพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานน้ำปูเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ